สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อยากให้ทายจังเลยว่าวันนี้ผมอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดไหน วันนี้ผมอยู่ที่ กรุงเทพ นี่ครับ เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ เปิดเมื่อตอนปีใหม่นี่เองครับ อยู่ในกรุงเทพ บรรยากาศเหมือนต่างจังหวัด ดูมีหมอก ดูดิ หมอกตรงผิวน้ำอ่ะ เห็นไหม นี่มีหมอกตรงผิวน้ำด้วย นี่ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น แล้วก็หมอก เบาๆบางๆบนผิวน้ำ แหม นี่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้มากางเต็นท์ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งในเมื่อเราไม่สะดวก ที่จะให้ออกไปต่างจังหวัด เดินข้ามต่างจังหวัดตามภาครัฐ เขาขอมา เราก็เลยกางเต็นท์ในกรุงเทพ ที่นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าบึงไมตรีจิตนะครับ บึงไมตรีจิต แล้วก็ลานกางเต็นท์นี่ชื่อว่า Bangkok Backyard ตรงนี้ อยู่ในกรุงเทพนะครับ มาง่าย มาจากลาดพร้าวเมื่อวานมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ไม่ถึงด้วยซ้ำอ่ะ มาแป๊บเดียว มาจากลาดพร้าวตรงดิ่งมามีนบุรี แล้วก็มาทางถนนนิมิตรใหม่ แล้วเลี้ยวขวามาทางถนนไมตรีจิต แป๊บเดียวก็ถึงปักหมุดมาได้เลยครับ ตรงเป๊ะ ที่นี่เรียกว่า เนี่ย Bangkok Backyard และนี่เต็นท์ผม นี่ครับ เห็นไหม เขา กางให้ห่างๆกัน เขารับแค่ไม่กี่คนเอง เขารับจำนวนจำกัดเพื่อ ป้องกันโควิด จริงๆที่เนี่ยมันเป็นที่โล่งแจ้งอ่ะ ไม่มีปัญหาหรอก เราต้องคอยต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ หมั่นล้างมือ อันนี้เต็นท์ผม นี่ครับ เมื่อคืนก็ทำปิ้งย่าง แล้วก็ ทานบัวหิมะ นี่ครับ อันนี้ที่นอนผมเมื่อคืน นี่ครับ ที่นี่ เนี่ยน้ำคล้ายๆเป็นเกาะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ สามารถกางเต็นท์ได้รอบเลยครับ เนี่ยบรรยากาศได้ดูบรรยากาศ เนี่ย น้ำล้อมรอบ แล้วก็ ที่นี่เพียงแต่ว่า ออฟฟิศอยู่นู้นอยู่ไกลหน่อย Wi-Fi ก็อยู่ไกล อย่าไปหวังเลยเพราะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือนั่นแหละสัญญาณที่นี่ดีหมดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ไกลมากถ้ากางจากที่นี่ก็เดินไกลพอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะเปิดเฟส2เนี่ยตรงที่จอดรถนี่ก็จะทำเป็น กางเต็นท์เพิ่มเลยเพราะฉะนั้นใครที่ จะมาอยู่ใกล้ห้องน้ำนี่ไม่ต้องห่วง สามารถเลือกได้ว่าใกล้ห้องน้ำแต่แถวนี้จะไกลหน่อย เนี่ยแต่บรรยากาศดีมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะเป็นในกรุงเทพอะครับ นี่ ส่วน สมอบกนะครับเดี๋ยว ต้องเอายาวๆมาหน่อยถ้าเกิดว่าจะใช้เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยลมจะแรงหน่อย แล้วดินเนี่ยอ่อนเพราะฉะนั้นต้องเอาสมอบกแบบยาวๆ มาตอกจะดีกว่า นี่ครับ เห็นไหมบรรยากาศดูสิหมอก ผิวน้ำอ่ะ สุดยอดมากเลยใครจะคิด ว่าจะมี อย่างนี้ในกรุงเทพด้วย เนี่ย ดูสินี่ นี่เห็นไหมหมอกบางๆบนผิวน้ำอ่ะ โอ้ย เพราะเมื่อ ไม่นานเนี่ยผมไปที่กาญจนบุรีมาเนี่ยก็ เนี่ยหมอกอย่างเงี้ยโอ้โหฟินมากอ่ะ ดูสิ สุดยอดมาก โอ้ ผม วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับผมมาเมื่อผมจองได้ของวันอาทิตย์ แล้วก็ จะจองคืนวันที่17ไปอีกครับ คืนวันที่17นี้ก็จองไว้เห็นก็ไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือยังนะ แต่ผมเมื่อวานก็ได้จองไว้โชคดีอยู่ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเดี๋ยวก็เขาจะปิดปรับปรุงไม่แน่ใจว่าหลังวันที่17หรือหลังวันที่20เขาจะปิดปรับปรุงเนี่ยทำเฟส2เพิ่มครับ เพราะว่าตอนนี้ คนอ่ะที่เนี่ยคนจะมาเยอะ มั่นใจว่าคนจะมาเยอะที่เนี่ย เขาเลยต้องทำ รองรับ สวยมาก ก็ อย่าลืมนะครับ แวะมาได้ ไม่ใช่แวะ คือต้องจองก่อนเข้าไปในเพจของ Bangkok Backyard แล้วก็ดู ไลน์สแกนบาร์โค้ดไลน์แล้วก็เข้าไปจองได้ รถทุกชนิดมาได้นะครับ ถนน คือถนนเนี่ยดีมาตลอดอ่ะ พอเข้าทางปากซอยอ่ะถนนไมตรีจิตอ่ะก็จะเขียนบึงไมตรีจิตไว้แล้วพอเข้ามาก็เป็นถนนคอนเอ้ยไม่ใช่คอนกรีตเป็นถนน หินคลุกครับเขาโรยหินเขาก็ทำดีนะ แบบรถทุกชนิดมาได้หมด รถเก๋งรถโหลดอะไรมาได้หมดครับ นี่รถผมเป็นรถโหลดอ่ะก็มาได้สบายเลยนะคันขาวเนี่ย รถโหลดก็มาได้สบายครับ ไม่ต้องห่วงเลย โอเคนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ เข้าไปตามในเพจของ Bangkok Backyard ก็ได้หรือเดี๋ยวเข้าไปตามใน Blogger Travel Thailand ของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ